สวัสดีครับ เจอกันกับผมกิตินะครับ บน Kitti family on tube นะครับ พาเบิ่งสวน66เนาะ คือสวนนี้ผมได้ ลงคลิปไป ก็โดนเติบแล้วนะ ผมก็ทิ้งช่วงไปประมาณเดือน2เดือนเนาะ พริกสุกแล้วครับเนาะพริกสุกแล้ว นะ แต่ว่าที่มัน เกินต้องการคือว่า มันหกครับ ต้นมะเขือนี่ แปลงนี้ผม ว่านเป็นแปลงเพาะเบี้ยครับนะเพาะต้นกล้าเนาะ แต่ที่นี่ผมไม่ได้ถอนไปปลูก <laughs> นี่เขาก็ขึ้นจังซี่ครับเนาะ ตรงนี้ดินมันดีครับมันก็เลย งามแน่แต่ว่า มันขึ้นที่เนาะ ก็เลยทำการ กำจัดนะครับ เดี๋ยว ก็สิบ่ทิ่มดอกนะสิถอนต้นนะครับ ตัดกิ่งตัดใบมันออกนะครับเหลือแต่โคนมันกับราก เดี๋ยวสิเอาไป ลงถุงลงกระถางนะครับ ส่วนนี้ครับเป็นผักแป้นครับที่ผมเก็บกินอยู่เรื่อยๆนี่บ่ได้กินมา2เดือนแล้ว มันก็สิเป็นจั่งซี้ เดี๋ยวก็สิจัด สวนให้มัน ดูดีจักหน่อยครับ <laughs> หกปานป่า หรือบางที่ผมก็สิเอาลงกระถางแบบนี้แหละนะครับนี่ กุ้ยช่ายลงกระถางเนาะ แต่ว่าดินแห้งไวๆครับ เพราะว่า อากาศมันเริ่มแห้งแล้วมันหนาวเนาะ หน้าหนาวดินแห้งยังไว เทิงดินมันก็สิเสื่อมพร้อมนำครับนะ ดินเริ่มเสื่อมนะเพราะว่า มันอยู่มาโดนแล้วนะครับกระถางหนึ่งประมาณปีหนึ่งแล้วนะ เดี๋ยวมาเบิ่งว่ามันสิโล่งแบบใดนะครับ กระชายเหลือจากตู้เย็นก็งามเด้เนี่ย อันนี้เอาไว้เฮ็ดแนวครับลูกใหญ่แล้ว ถั่วพู ออกไปไกลบ่ได้แดดร้อน ทันได้ใส่หมวกอยู่นะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งกันว่าผมสิดำเนินการ <laughs> ได้ถึงใดนะครับ